ตอนนี้ครับคุณปู่ GEK 4041 ทำขบวนรถจักรพิเศษรถจักรไอน้ำที่ 1444 กำลังจะมาถึงจุดตัดท่าล้อครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่รั้วกั้นท่าล้อก็พร้อมแล้วเช่นกัน
หัวเดียวอะ เมื่อกี้หัว
หัวรถจักร2หัวครับ
ฝน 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 ฝนอารมณ์ไม่น้อยเดี๋ยวจ่ายเนาะ
ตอนนี้ ใกล้จะมาถึงแล้วครับ ไม่บังครับไม่บัง
แล้วจะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับ
เดี๋ยว
กำลังมาอย่างช้าๆครับ คุณปู่ GE 4041 พ่วงด้วยรถจักรไอ้น้ำ 45615หมายเลข713แล้วก็ 45617หมายเลข715กับสถานีรถไฟ ธนบุรีครับ
ช้อนหนึ่งเก่งตัว
ช่วยพูดดิ เสื้อกระตัวเมื่อคืนมันงบนั่งเลย
โอ้นี่ของมันก่อนหน้าอยู่
มาแล้วครับมาถึงแล้ว มาแบบช้าๆ มาดูครับว่าขากลับรอบนี้จะพ่วงกี่โบกี้นะฮะ แย่แย่ เอาละครับ พี่อันสวัสดีครับ อันนี้ แต่พี่อันน่าจะไป นั่งพักนะครับไม่ได้ขับ ไปแล้วครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำกับ วิ่งกลับธนบุรีแล้วครับ